กล้อง Insta สามหกศูนย์ X Pro กล้อง Action Camera ที่มาพร้อมกับเลนส์ที่ดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ครับ ด้วยตัวเลนส์ Leica สิบหก มิลลิเมตร f สองจุดหก Super Summarit A ตัวกล้องเองเนี่ยเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์รับภาพขนาดใหญ่ถึง หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้ว ใหญ่กว่า GoPro สิบสอง ครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอของเขาสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม per sec ซึ่งก็เป็น Cinematic Look พอดี หรือถ้าเราถ่ายเป็นวิดีโอแบบ โฟร์ เค เราจะได้ frame rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ก็สามารถเอาไปทำ slow motion ได้แบบสวยๆ ส่วนไฟล์ภาพนิ่งของเขาเองเนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ความละเอียดสูงสุดในท้องตลาดสำหรับกล้อง Action Camera ตอนนี้แล้ว เพราะว่าอย่างตัว GoPro สิบสอง เองเนี่ยก็ถ่ายได้แค่ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านพิกเซล แต่ตัวนี้ไปได้ถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล จุดเด่นอีกอย่างของกล้องตัวนี้ครับ ก็คือว่าหน้าจอของเขาเนี่ยสามารถที่จะกางขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้สำหรับการถ่ายเซลฟี่ อันนี้เนี่ยช่วยให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะมองตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา แถมหน้าจอก็ใหญ่กว่าชัดเจนกว่า รวมถึงว่าเราสามารถแตะที่หน้าจอเพื่อที่จะตั้งค่าหรือว่าสั่งงานตัวกล้องได้เลย อันนี้เนี่ยเวลาที่ใช้งานจริงสะดวกมากๆครับ ในส่วนของฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ครบครับ ทั้งการถ่าย Star Lapse ซึ่งเป็นโหมดสำหรับการถ่ายดาว รวมถึง Time Lapse แล้วก็มีตัว Pre-Record ด้วยที่เวลาเราใช้งาน เขาจะบันทึกวิดีโอล่วงหน้าก่อนที่เราจะกดถ่ายเอาไว้แบบถ่ายจับจังหวะอะไรแบบนี้ หรือจะเป็น Loop Recording ที่ตัวกล้องก็จะบันทึกวิดีโอวนไปเรื่อยๆ อันนี้เอาไว้สำหรับประเภทแบบติดรถมอเตอร์ไซค์เวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ยาวๆ และที่น่าสนใจก็คือเขามีโหมดที่เรียกว่า Free Frame ครับ อันนี้เนี่ยเขาจะมี mark ในการถ่ายทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนมาให้ เราถ่ายวิดีโอหนเดียวเอาวิดีโอไปทำได้ทั้งวิดีโอแนวตั้งแล้วก็วิดีโอแนวนอน ในเรื่องของความทนครับ ตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขากันน้ำ สิบ เมตรครับ สามารถที่จะโดดลงน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่เคส หรือถ้าเราจะใส่ตัว housing กันน้ำก็สามารถลงน้ำได้ถึง หกสิบ เมตรเลยทีเดียว ดำสกูบ้าได้แบบสบายๆ ตัวกล้องเองเนี่ยมีระบบกันสั่น หก แกนมาให้ในตัวนะฮะ ให้วิดีโอออกมานี่นิ่งสุดๆ รวมถึงตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็สามารถใช้งานถึง หนึ่งร้อย นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เราสามารถชาร์จไปใช้ไปได้ ในส่วนของราคาครับ ตัวกล้องเองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เราได้วิดีโอ แปด เค เราได้ภาพนิ่ง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ได้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญครับ คือเราได้เลนส์ Leica ในราคานี้พี่ใหญ่ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดูตัวเป็นๆได้ที่ร้าน Big Camera ตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท Infinity Plus ผู้แทนจำหน่าย Insta สามหกศูนย์ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ